สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 15 สิงหาคม 2567 สำหรับมื้อนี้ ผมก็สินำเลขวิ่งบนและล่างนะครับสำหรับสูตรวิ่งบนและล่างนี่เขาก็สิเดิน ทั้งบนและล่างนะครับเนาะ เลขตัวเดียวแต่มาได้ทั้งบนและล่างนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำมาให้ FC ได้รับชมกันทั้งหมด 8 สูตรนะครับเนาะ 8 สูตรมาให้ FC ไว้พิจารณาเลยว่าชอบสูตรไหนก็ค่อยตามนะครับเนาะ ชอบสูตรไหนก็ค่อยพิจารณานะครับเนาะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ เป็นแค่แนวทาง ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่ง สูตรแรกเลยครับเนาะ สูตรบนล่างครับ วิ่งบนและล่างครับเนาะ นะครับ วิ่งบนและล่าง ตัวเดียวนะครับเนาะครับ บางงวดก็มาล่าง บางงวดก็มาบนนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ว่าสูตรนี้เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก 690 สำหรับเลขไทยรางวัลที่ 1 แล้วก็เลขล่างออก 60 นะครับเนาะ นี่ครับ มาได้ทั้งบนและล่าง แต่ว่าที่งวดหลังมานี่เขามาที่บนอย่างเดียวครับ มาที่บนอย่างเดียวนะครับเนาะ ครับ มาที่บนเหมือนกับวิ่งบนไปเลย สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ สำหรับงวด ที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 6 ครับเนาะ เดินมาแล้ว 6 งวดครับ เดินมาแล้ว 6 งวดครับเนาะ วิธีคำนวณนี่ครับ สำหรับสูตรนี้ เฮาสิใส่หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 บวกหลักพันของรางวัลที่ 1 แล้วก็บวกหลักสิบ เลขหมุนครั้งที่ 1 บวกหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่ 1 บวก 4 คงที่ครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ FC ตามนี้เลย FC ก็ไปย้อนเบิ่งครับเนาะ FC ก็ไปย้อนเบิ่ง ครับ 0 กับ 7 นะ หมื่น หมื่นและพัน 0 กับ 7 นะครับเนาะ แล้วก็ 10 และหน่วยหมุนครั้งที่ 1 10 หน่วยหมุนครั้งที่ 1 ก็คือ 0 กับ 8 0 กับ 8 แล้วก็บวก 4 คงที่นะครับเนาะ วันนี้ 0 ไม่มีค่า ครับ 0 ไม่มีค่า ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ครับ โอเค 7 บวก 8 7 บวก 8 เป็น 15 ได้ 5 5 บวก 4 เป็น 9 วันนี้ได้เลข 9 จะมาบนหรือล่างครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือเขาเดินที่บนมาสี่งวดแล้วครับ สี่งวด ตัวนี้ก็ไปชนที่หลัก 10 บนของเฮาครับ ชนที่หลัก 10 บนครับ ขอให้เดินต่อนะครับ สูตรนี้ครับเนาะเขามาเดินมาล่าง4งวดแล้วนะครับ มาแต่บนอย่างเดียวครับเนาะ FC ชอบแบบใดก็จัดไป ครับเนาะชอบสูตรไหนก็จัดไปครับถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่7ครับเดินมาแล้ว6งวดถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่7ตามนี้เลยเป็นสูตรใหม่เพิ่งจะนำลงครับเนาะ มาบอกสูตรที่2ครับสูตรที่2ครับสูตรที่2นี่ก็เดินมาแล้ว5งวดครับเนาะเดินมาแล้ว5งวดสำหรับสูตรนี้ครับกำลังเดิน5งวดมาบนล่างครับเนาะนี่ครับ งวดล่าสุดมาทั้งบนทั้งล่างครับเนาะนี่ครับ ก่อนหน้านี้เขาก็มาบนอย่างเดียวแต่ก็ มาที่ล่าง2งวดแล้วแต่ก็มา บนน้ำครับ บนล่างครับเนาะเริ่มเดินตั้งงวดที่ออก593และ42ล่างครับเนาะครับ ตามนี้เลย FC ครับ ตามนี้เลย สำหรับสูตรนี้วิธีคำนวณเท่าที่ใส่หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2ครับเนาะครับ ผมก็เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยถ้าเราก็มาเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง 10หน่วยล่างก็คือ4กับ6ครับ4กับ6หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2ก็คือเลข9ครับเลข9นะครับ6บวก4เป็น10 10บวก9เป็น19ได้9ตัวนี้ได้เลข9อีกแล้วนะครับ ได้เลข9นะครับ จะมาให้เห็นหรือไม่นะครับ FC กับย้อนเบิ่งเอาตามนี้เลย วิธีคำนวณนะครับนี่ครับ บนล่างมาบนล่างนะครับไม่รู้จะไปบนหรือล่างนะครับ เพราะว่าสูตรของเราก็มีทั้งบนและล่างเลข9แล้วนะครับเลข9มีทั้งบนและล่างเลยงวดนี้ นำลงเป็นงวดแรกถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่6สำหรับสูตรนี้ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่6จะมาบนหรือล่างครับเนาะครับ กำลังเดินอยู่ที่5งวดครับ เดี๋ยวเราถึงมาเบิ่งสูตรต่อไปนะ สูตรต่อไป ครับ สูตรที่3ครับเนาะสูตรที่3สำหรับสูตรนี้ก็เริ่มเดินมาหางวดแล้วคือกันครับเริ่มเดิน5งวดเหมือนกันครับ มาที่ล่าง2งวดแรก3งวดหลังมาที่บน3งวดแล้วก็มีติดล่างด้วย มีติดล่างด้วย งวดนี้ ครับเข้ามาเบิ่งวิธีคำนวณครับวิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก ร้อยของรางวัลที่1บวกหลัก หน่วยของรางวัลที่1แล้วก็บวก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่3บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่3ครับครับตามนี้เลย FC นะครับ หลักร้อย และหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือ0กับ1ครับ0กับ1แล้วก็ ร้อยหมุนครั้งที่3และหน่วยหมุนครั้งที่3ครับร้อยครั้งที่3หน่วยครั้งที่3ก็คือ6บวก2ครับ6บวก2ครับเนาะ0ไม่มีค่า1บวก6เป็น7 7บวก2เป็น9งวดนี้ สูตรนี้ก็ได้เลข9นะครับได้เลข9มา3สูตรแล้วนะครับนะครับ ได้เลข9 3สูตรซ้อนๆแล้วนะครับ กำลังเดินนะครับได้เลข9อีกแล้วนะครับ เป็นสูตรที่3ที่ได้เลข9นำลงเป็นงวดแรกถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่6คือกันนะครับ เดินมาแล้วหางวดนะครับจะไปบนหรือล่างนะครับ จะไปบนหรือล่างให้ FC ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะ ครับตามนี้เลย FC นะ เอามาเบิ่งสูตร ที่4เบิ่งสูตรที่4สูตรที่4ครับ สูตรที่4นี่ก็เดินมาหางวดคือกันครับเดินมาแล้ว5งวดเหมือนกันครับเนาะ ตามนี้เลยนะครับบนล่างครับจะไปบนหรือล่างครับมา5งวดแล้ว ครับวิธีคำนวณ สำหรับตัวนี้เขาจะใส่ หลักร้อยรางวัลที่1บวกหลัก10รางวัลที่1บวกหลักหน่วยของรางวัลที่1ก็บวก4คงที่นะครับเนาะตามนี้เลยครับ ที่ FC เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับเนาะ ทั้ง3หลักเลย นี่ครับ ทั้ง3หลักของรางวัลที่1ครับ3หลักของรางวัลที่1เลย0 4 1ครับ0 4 1ที่ออกไปนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาแล้วก็ บวก4คงที่นี่ครับ4บวก4 4บวก1เป็น5ครับ4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9ครับได้เลข9อีกแล้วครับ ได้เลข9เป็นสูตรที่4ครับทั้งหมด ทั้ง4สูตรนะได้เลข9ด้วยเหมือนกันนะครับ ครับ นำลงเป็นงวดแรกคือกันเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยงวดนี้ ถ้าเดินต่อที่เป็น งวดที่6ครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่6นะครับเดินมาแล้ว5งวดนะครับบนล่างครับตามนี้เลย FC ท่านใดที่ชื่นชอบสูตรแบบนี้นะครับถ้าว่าชอบก็ผ่านไปก่อนท่านใดที่ว่าชอบสูตรแบบนี้นะครับท่านที่ชอบสูตรแบบนี้ก็เข้ามารับชมได้เลยนะครับ เอามาเบิ่งสูตรที่5สูตรที่5นะครับ เรามาชมสูตรที่5สำหรับสูตรที่5นี้เดินยาวๆครับ เดินยาวเหมือนกันนะครับเดินมาแล้ว8งวดนี่ครับเดินมาแล้ว8งวดสำหรับสูตรนี้ เดินมาแล้ว8งวดบนล่างนี่ครับบนล่างนะครับ ครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ แต่ว่าล่าสุดมา ล่าสุดนี้มาที่เลข บน2งวดซ้อนนะครับเนาะครับตามนี้เลยเห็นที่นี่ ครับเนาะมา8งวดแล้ววิธีคำนวณ ถ้ารับสูตรนี้เขาจะใส่หลัก10และหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกหลัก10เลขหมุนครั้งที่1บวกหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่1บวก4คงที่นะครับตามนี้เลยนะครับ10หน่วยล่างก็คือ4กับ6นะครับ4กับ6แล้วก็10และหน่วยหมุนครั้งที่1 10และหน่วยก็คือ0กับ8นะครับ0กับ8บวก4คงที่นะครับ4บวก6เป็น10 10บวก8เป็น18ได้8 8บวก4เป็น12ได้เลข2ครับเดินมาแล้ว8งวดจะไปบนหรือล่างครับวันนี้ได้เลข2นะครับเดินยาวมาได้เลข2นำลงเป็นงวดแรกครับนำลงช่องเป็นงวดแรก ถ้าเดินจะเป็นงวดที่9ถ้าเดินต่อ ครับ จะเป็นงวดที่9ถ้าเดินต่อ FC ไว้พิจารณาเบิ่ง ครับมีสูตรแปลกๆนะสูตรแปลกๆบนล่างเลยมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาเบิ่งสูตรต่อไป สูตรที่6ครับนะ สูตรที่6สำหรับสูตรนี้ เดินมาแล้ว6งวดครับนะเดินมาแล้ว6งวดครับเริ่มเดินตั้งงวดนี้นะครับเดินมาแล้ว6งวด FC ก็ย้อนเบิ่งครับไปย้อนเบิ่งเอาครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ เขาที่ใส่หลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างบวก1คงที่ครับตามนี้นะครับเนาะ ครับ หลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งนี่ครับ4บวก4แล้วก็บวก หลักหน่วยล่างก็คือเลข6นะครับเลข6แล้วก็ บวก1ครับเนาะบวก1ตามนี้เลยครับ4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14ได้4 4บวก1เป็น5งวดนี้ได้เลข5นะครับ นำลงเป็นงวดแรกครับเนาะนำลงช่องเป็นงวดแรก เป็นสูตรใหม่ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่7ถ้าเดินต่อเป็นงวดที่7เพราะว่าเดินมาแล้ว6งวดสถิติครับ เดินมาแล้ว6งวด บนล่างครับเนาะ มา FC พิจารณาเบิ้งสำหรับท่านใดที่ชอบสูตรแบบนี้ครับเนาะ เอาเบิ้งสูตรที่7สูตรที่7สูตรที่7แล้วครับเนาะ สูตรนี้เดินมาหางวดนี่ครับเดินมาแล้ว5งวดบนล่างนี่ครับ3งวดแรกมาที่ล่าง2งวดหลังมาที่บนครับเนาะนี่ครับ ตามนี้เลยจะมาบนหรือล่างครับเนาะ วิธีคำนวณ สำหรับสูตรนี้ครับจะใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวกหลักหมื่นของรางวัลที่1บวกหลักพันของรางวัลที่1แล้วก็บวก5ของที่ครับ ตามนี้เลยผมก็ได้เขียนเอาไว้แล้วนะเนาะ มาเบิ่ง แสนหมื่นพันครับแสนหมื่นพันครับเนาะ407 ครับ407แล้วก็บวก5คงที่ครับตามนี้เลย4บวก7เป็น11ได้1 1บวก5เป็น6ได้เลข6งวดนี้ จะเดินต่อหรือไม่ ครับนำลงช่องเป็นครั้งแรกนะ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่6สำหรับสูตรนี้เดินมาแล้ว5งวดครับเดินมาแล้ว5งวด ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่6ตามนี้เลย FC ครับตามนี้เลย เอาเบิ่งสูตรสุดท้ายนะสูตรสุดท้าย วิ่งบนล่างสูตรสุดท้ายนี่ครับ สูตรนี้ที่เดินเป็นบันไดลิงเลยนี่ครับ นี่ครับซิกแซกเลยนะครับตั้งแต่งวดแรกเลยนี่ครับเดินมาแล้ว5งวดนี่ครับเดินมาแล้ว5งวด งวดแรกมาล่างงวดที่2มาบนงวดที่3มาล่างงวดที่4มาบนงวด ที่5กลับมาที่ล่างอีกงวดนี้จะกลับไปที่บนหรือไม่นี่ครับ กลับไปที่บนหรือไม่เราก็ไม่รู้ไม่ทราบครับ จะเหมือนที่แล้วมาหรือไม่นี่ครับ ครับละ นี่ครับ เรามาดูวิธีคำนวณเลยเนาะวิธีคำนวณเท่าที่ใส่ หลัก ร้อยเลขหมุนครั้งที่1บวกหลัก10เลขหมุนครั้งที่3บวก1คงที่นะครับตามนี้เลยครับเนาะ หลักร้อยหมุนครั้งที่1ก็คือเลข4นะครับเลข4หลัก10เลขหมุนครั้งที่3ก็คือเลข2นะครับเลข2แล้วก็บวก1คงที่4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7ได้เลข7นะครับได้เลข7นำลงเป็นครั้งแรกครับนะนำลงช่องเป็นครั้งแรก ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่6ครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่6เดินมาแล้ว5งวดครับละซิกแซกซิกแซกนี่ครับ ก็ไป ชน ทั้งบนทั้งล่างครับนะครับทางด้านเลข7ของเราก็มีทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันครับ เรามาดูกันเลยนะครับละ ทุกๆสูตรนะครับ ที่ผมได้นำลงในมือนี้นะทุกๆสูตรนี่ครับ ทั้ง8สูตร FC ก็แคปหน้าจอไปเบิ่งว่าสูตรใดสิเดินต่อครับละ มาบนหรือล่างสูตรไหนจะไปบน สูตรไหนจะไปล่างแล้วก็สูตรไหน จะเดินต่อไม่เดินต่อครับเนาะ FC ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับเนาะสำหรับงวดประจำวันที่16ครับงวดประจำวันที่16/8 /2567 เนี่ยตามนี้เลยครับเนาะ ทั้งหมด8สูตรครับทั้งหมด8สูตรครับเนาะสูตรวิ่งบนและล่างครับ สำหรับ เลข9ก็ชนกันครับชนกัน4สูตรเลยครับเนาะเลข9ชนกัน4สูตรเลยครับ ที่เหลือก็ได้อย่างละตัวครับ4สูตรนี้ได้อย่างละตัว แต่4สูตรนี้ชนกันเลข9จะมาให้เห็นหรือไม่ครับจะมาบนหรือล่าง เพราะว่าเลข9ก็ติดทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ ขอให้มาครับเนาะขอให้มาครับ ขอให้มา สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วยครับเด้อ ที่ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแชร์แนวทางการคำนวณไปตามสูตรอดีตเดินดีอนาคตเจริญต่อหรือไม่ FC พิจารณาเบิ่งครับละ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ก็ขอให้ FC จงเฮงๆปังๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่องพ่อน้อยพาโชคครับละสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ